这个叔叔姐姐们，这个叔叔，这个等一下我介绍姐姐们一下，有那个是白裤子，裤子短短的裤子，แล้ว其他没有了。
发。来，
然后戴头发是
我帮我一下
白头发，
，Q 币中文怎么说啊？
爱
啊？不是 Q 币，Q 币，
朱比特。
丘比特，哦，姐妹们，丘比特，哦，
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้แต่งชุดนี้
เล่าสิ
วันนี้แต่งเป็นคิวปิด
อ่า
คิวปิดเนี่ยเขามอบความรัก
อ่า
วันนี้ก็อยากมอบความรักให้กับคนทุกคนที่มาร่วมฉลองเฉลิมวันเกิดให้แม่นกค่ะ
อ่า对对对，
แต่งตัวอย่างนี้กูไม่อยากได้เลยความรักกลัวมาก
กลัว
ชวนจะยากแต่ยี่ปู我都不要爱เนาะ
อ่า
โอ้โห好，谢谢你。
谢谢你
还有
啊，来从
这个ส่งเทียนช่างหลาย
台上是什么？
今天是世界小姐，世界小姐是เปียเตอ
哦，这边有比赛世界小姐，然后世界小姐来的，从飞机来哦。
อ๋อส่งไปทีหลายโอเค
Happy birthday
姐姐们，如果喜欢他，可以给他的。
รางวัลไม่สำคัญเท่ากับการมามีส่วนร่วมในวันเกิดแม่นกค่ะ
ไม่ได้เข้ารอบไม่เข้าร่วม
还有人要参加吗？
อยากได้รางวัลอยู่
还有吗？
还有什么？
อยากมีใครแข่งอีกไหม
ลงมาจากฟ้า
มีใครอยากแข่งอีกส่งมาเลย
โอ้
ส่งมาเลยเร็วๆส่งมาเลยเร็วๆ
ย ส่งมาส่งมา
มาเป่าเป้า
ไม่อันนี้哦对，在这里的有一个说这个琵琶叫天舞，
比发，你介绍一下，你穿这样的衣服为什么那个是从天上来吗？
因为我漂亮像仙女，所以呢，脸上
谁说你漂亮像仙女？
我自己还有粉丝说，我漂亮像仙女，从夜店过来见到你们。
啊！โอเคขอบคุณครับ有还有吗？还有人要参加吗？还有吗？还
啊，ไม่ โอ้你化妆像蟑螂，ใช่ไหม你看啊，化妆像蟑螂啊。
他说他是ลูกสาวแม่เอแม่เอครับแม่เอส่งใช่ ไหมอันนี้ อ๋อลูกสาวแม่เองโอเค
อ๋อ พวกจวงเชียงจางหลังเจอเลย我没有看过这个
โอเคงั้น我们请所有人来
เอามายืนเรียงแถวค่ะ
เอามาเรียงแถวได้เลยครับเอามาเรียงแถวได้เลย
พี่พัดพี่อยู่ขอบขวานะไม่อย่ามายืนกลาง
姐姐们，在姐姐们的手里有三个花，可以分给他，
โอ้
喜欢谁给他们的，喜欢谁给他们。现在时间了，
喜欢谁给谁
现在到时间，姐姐们可以分鲜花给他们。
啊！你拿你的花给他们，喜欢谁给谁，给一道可以，两道可以，三道可以。
可以给，可以给。
啊，这小朋友先去啊。
现在到时，
เอาดอกไม้
阿波还没有，阿波还没有，
出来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 。
现在有人了，快走，可以，抱抱。还有，还有，还有，哈哈，准度现在应该那个是朱皮特，朱皮特是第一吗？快点，姐姐们喜欢谁可以送花。
เดี๋ยว อย่าเพิ่งถามเฮียบุญชัยก่อนเฮียบุญชัยให้ใครคะ เดี๋ยวเฮียจะเดินลงไปให้เอง ดูสิว่าวันนี้ใครได้ดอกไม้จากเฮีย เดี๋ยวใครได้ดอกไม้จากเฮีย
ดอกไม้ไว้ดีๆนะครับ
เพราะว่าเฮีย
还有中间阿波还没有谁给了。 <laughs>